แหมใครมาวางไว้ จริงเลย
เป็นยังไงครับเนท
ซึ้ง ร้องไห้เลยนะ
ร้องไห้นี่คืออะไรฮะอายหรืออะไร
แรง แหมกับตัวเองไม่อายเลย พอ
2 3 4 5 6ทั้ง6กลุ่มนี่โอ้โหเข้าเราหมดเลย
ไม่หลุดไปไหนเลย ทุกกลุ่มทำไมต้องมีลูก
ถือว่า <laughs>
ฮะ อะไรเหรอ ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่เราเล่นไปตอนคอนเสิร์ต
อ๋อ
เฮ้ยอันนั้นมันเป็นสคริปต์ มันเป็นเพลงเย็บจักร ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยร้องให้เราคอมเมนต์ก่อนดีกว่า
อ่า
นะ โอเคถือว่าทั้ง6กลุ่มทำได้
ดีค่ะ
ดีมากๆเลยนะครับ
กินกันไม่ลงจริงๆบอก
คะแนนนี่เบียดกันโอ้โห 0.00001% จริงๆ
ศูนย์จริงๆเพราะไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่เขียนอะไรเลยไม่ก็เขียนเป็นคือเราจะบอกว่าอะไรนะ
ทุกกลุ่มทำได้สนุก
ถ้าไม่สนุก
เริ่มจากส
สีขีาว
ขาวก่อนนะ
เรื่อง
เราข้ามไปก่อนสีขาวนะครับ
เราข้ามคืออะไร
ยกมือหน่อย
ในสีขาว
แน่ ไอเย็บจักร <laughs> น้อยนะ ไอเย็บจักรนะครับ ผมเขียนว่าเย็บจักรสนุก คือโอ้โหเย็บกันทั้งเรื่องเลย
ไม่ไปไหนมาไหนเลย
วนเวียนอยู่แต่ตัวเองเย็บอยู่ได้นั่นแหละ แหมมีลูก2คนด้วยโอ้โห สำหรับไบร์ทถือว่าก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับผมเอาโจทย์เพลงที่ไบร์ทร้องไปในคอนเสิร์ตมาทำให้ทุกคนสามารถ
ค่ะ อืม
get แล้วก็เข้าใจได้
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
เออ
เน็ตว่าไงครับสำหรับกลุ่มนี้
ก็โอเคค่ะลดอายุลงตัวเองลงมาได้เยอะมากเลยนะ <laughs> ไม่น่ารักดีเพราะเราไม่เคยเห็นไงเราไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่รู้เรื่องเย็บจักรด้วย
<laughs>
ก็ได้มารู้วันนี้อ่ะ เออนั่นแหละ
รู้แล้วเป็นไงผิดหวัง อะไร
ตลกดีไง อะไร
ตลกนะ
เออ อะไร
โอ้ยเก็บเสียงไว้เก็บเสียงไว้หน่อย
เป็นอะไรกัน
มดกัด ดูจะตัวใหญ่มดตัวน้อย โอเคถือว่าใช้ได้ใช้ได้
ใช่ค่ะโอเค สนุก
อะไรนะ เอ้ยสนุกมาก
สนุกมาก สนุกมาก
โอเค เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อืม
ต่อไปนะเราจะมาคอมเมนต์ทีละกลุ่มแล้วค่อยตัดสินทีเดียว
ค่ะ
สีเขียว
สีเขียว
กลุ่มแรกเลย
กูทำไม
ที่ครอบครัวเธอขึ้นไปอ่ะ
เอาจริงๆไหมจังหวะที่แม่ฉันโยกเอวฉัน
<laughs>
ผ้าปิดตาปุ๊บ แล้วอะไรนะ
ยังไง ล่าสุดเห็นแม่เต้นตอนไหน
โอ้ย ตอนป.4 วะ
โอ้ยป .4 เลย
แล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลย
จริงวะ
จริงมาเห็นงานนี้
อ้าวแล้วแบบตอนรีดผ้าอะไรไม่เห็นเลยเหรอ
เขานั่งรีด
อ๋อนั่งรีดเหรอ
เขานั่งรีดบ้าเหรอ
อ๋อ
อืม
อะไรหม่าม้าโบกตาช่างอย่างเฮ้ยมานี่มานี่
คนละอย่างกัน
หม่าม้าโบกตาช่างเรียกลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย
คนละอย่างกัน
มา ช่างยางไง
อันนั้นนอกบ้านนี้ในบ้านไง
อ๋อ
อืม
แล้วรับสีเขียวนะ
อืม
ถือว่าเป็นการวางกลยุทธ์สำหรับไปนะเป็นการวางกลยุทธ์ที่ดีมากๆเนื่องจากใช้ครอบครัวของศิลปิน
อ่า <laughs>
มา
หลอกล่ออะ
หลอกล่อ
หลอกล่อ
เรียกเสียงกรี๊ด
ถูก
ทำให้โชว์สนุกขึ้น
ค่ะ
แล้วมีการ steal
อะไร
พ่อไป
คืออะไรสติล
ใช่ไหม steal พ่อไปจากกลุ่มไหนนะ
เอาเหรอ
สีชมพู
เอาเหรอ
โอ้ยทำยังกับ The Voice
เอาตอนแรกพ่ออยู่สีชมพูเหรอ พ่อใจง่ายจังอ่ะ
แม่
แหมเห็นแม่ไม่ได้เลยนะ อะไรคือกอง อ๋อเขาซื้อตัวไปเหรอ โดนไฟจับนี้แหละผู้หญิง อ๋อนี้แหละผู้ชายก็แพ้ผู้หญิงอยู่ดี
เฮ้ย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 
หมายถึง เฮ้อ
โอ้โห โอเค ถือว่าเป็นการทำการตลาดที่ถูกนะครับ
ค่ะ
สีเขียวใช้ได้ครับสนุกมากๆพ่อเสียงดีมากเพิ่งเคยฟังครั้งแรกวันนี้
ใช่ เสียงดีแต่จังหวะแก้ไขนิดนึง ข้าไปข้ามาโดดอยู่นั่น ไม่เข้าล็อกสักทีเลย
แต่แม่ตอนเต้นมีเสน่ห์นะ
มี อะไร
แต่ลูกเต้นนี้
อะไรคือหือ
ไม่ลูกเต้นพลิ้ว
อืม ดีมาก
เดี๋ยวให้โชว์ตอนจบ
น่า
เพลงนี่ standby รอไว้แล้วแถบขอนแก่นนี่เต็มเครื่องเลย
โยน รอ ดีจัง
คอมเมนต์สีเขียวหน่อยเร็ว
สีเขียวเหรอก็ดีไง
ครับ
พ่อกับแม่น่ารัก ไม่มีอะไร
แม่ โอเคสีเขียวถือว่าสนุกมากเหมือนกันนะ
โอเคค่ะใช่ ฮัลโหลอ๋อไม่ติดแล้ว ต่อไป สีฟ้า
ครับ สีฟ้า
สีฟ้าออสทีมามาใช่ไหม
ที่มามา โอ้ยอันนี้ เน็ตพูดก่อน
อะไร อะไร <laughs> น่ารัก ไม่ก็จังหวะที่มามาหันมา กินใจมากเลย
อืม
รู้แล้วว่าท่านี้ใบติดมาจาก
โอ้ยเจ็บ
ทำดิ
อะไร
เนี่ยที่ชอบทำอ่ะ ใช่ ใช่เลยท่าเดียวกับมาม่าเลย
ถือว่าเปิดตัวได้น่ารักดีครับซุปนี้ไว้รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ คือมีความคิดสร้างสรรค์
มีความคิดสร้างสรรค์มีการ
เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรไล่ระดับการนำเสนอชื่อ
มีระดับ ต่ำระดับ
เล่นเว็บ
สูงหันมาโพสนางแบบนายแบบ
เออ ใช่ โอ้โห
แบบเด็กอย่างมาม่าเนี่ยท่าเด็กนะ
เออใช่นางแบบก็นี่กับโบ๊กอะไรอย่างนี้
ถือว่าน่ารักนะครับ กรุ๊ปนี้
หัวเราะไม่เกรงใจคนเลยเขาข้างหน้า
นะ
ค่ะอยู่ขนาดไกลๆปากจะข้ามได้สองใบ โอเคถือตลกนะคะตลกมาก
ตลกมากกลุ่มนี้ตลกมาก
เขาเล่นอะไรเหรอ
เขาเล่นอะไรนะ เล่นอะไรนะสีฟ้า โอ้ยมันเยอะมากเลย
โอ้ยอันนี้อุ้ยชอบมากชอบพี่ไอ
อ๋อ
ก่อนจะคิดได้กับน้องแคทอ่ะหูยน้องแคทอ่ะน้องแคทอ่ะ
ไอ้ครูเงาะใช่ไหมกลุ่มนี้ครูเงาะพูด
มีการเปลี่ยนครูเงาะด้วยแล้วน้องแคทเนี่ย
ครับครูเงาะ
character ชัดเจนมากจริง แกะนานไหมคะท่าน้องแคทเนี่ย
เป็นไง
น้องแคทน้องแคทว่าน้องแคทว่าน้องแคทว่าอะไร
สามความรู้สึกหน่อยตอนนั้น
ทำไม
รู้สึกว่า เราแบบ เฮ้ย เครียดแค้นไหม
อะไรนะ
น้องแคททำไมพูดอย่างนี้วะ ฮะ เครียดแค้นไหม
แล้วไปรู้สึกไงอ่ะ
ไบร์ทรู้สึกว่า เฮ้ย
จะบอกเลยว่า
ทำไมน้องแคท
นั่งขำมากตอนจังหวะที่หลุดปากพูดไปเองอ่ะไม่รู้จะมีใครช่วยเหลือตัวเองเธอได้เธอ
เฮ้ยอันนี้จะให้แก้ล้านครั้งก็ต้องแก้อีก
ทำไม
ไอตอนพูดเขินน่ะ
พูดผิด
มันพูดผิด
อ่าจริงๆพูดว่า
จริงๆนะในใจเราไม่ได้คิดอย่างนั้น
อืม
จริงๆมันคิดอีกอย่างหนึ่งแต่ด้วยปากเราทำไมมันพูดไม่รู้เหมือนกัน
คิดอะไร ว่า อืม
มัน เฮ้ยจริงๆ
อืมโอเคโอเคคิดว่าอะไร
ไม่ใช่อย่างนั้นแค่พูดตามเขาไปเฉยๆทำไมไม่รู้
อืม
โอ้ลืมแล้วตั้งปีนึงแล้ว
เออ โหแค่นี้ลืม
เดี๋ยวนี่ถามของเธอก่อน
อะไรอ่ะ
รู้สึกยังไงเครียดแค้นไหม
รู้สึกยังไง ไม่โดนดิ ค่ะ
รู้สึกว่า
ไม่ฮัลโหลฮัลโหลไม่แม่ห่วย บอกจริงๆเลยใคร ใครเป็นเนทจะรู้สึก ตอนนั้นทุกคนรู้สึกไงคะไปตอนนั่งดูอยู่บ้านเป็นไงคะ โหทุกคนคือหนูจะตายอยู่แล้ว
เรารู้สึกว่าเฮ้ย
แม่ น้องแคทอ่ะ
ทำไมน้องแค่
กล้าพูด
แต่งเรื่องโกหกมาอย่างนี้ <laughs> อะไร
พูดอะไรก็ได้กันก่อน
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
<laughs>
อะไรนะคะ ไม่ได้จับ
ไม่ได้จับ
ทุกคนเห็นไหมไม่เห็นไม่ได้จับ อ้าว
หลักฐานออกมา
อืม
แค่คำพูดคนอย่าไปหลงเชื่อ
เออ
อะไรเด้อ
โอเค
แน่จริงไปเรียกน้องแคทมา
แค่เป็น
โอ้คนนี้เดี๋ยวปิดบัญชีเดี๋ยวค่อย
โอเค
<laughs> โอเคทีนี้ถือว่า
สนุกมีความคิดสร้างสรรค์
สนุกครับผมเหมือนกันใช้เหตุการณ์ที่เห็นกันอยู่
ใช่ ในบ้าน
ทำให้เราเข้าถึงเรื่องได้ง่ายขึ้น
แสดงได้ดี ถูกต้องค่ะ
ครับ
รอดค่ะ
สนุกมาก
ต่อไปนะคะ
อะไร ไมค์นี้เราพูดดังไม่ได้พอพูดดังแล้วมันปิดอัตโนมัติ
โอ้จริงๆแหละ
เนี่ยต้อง พูดเสียงประมาณเนี้ยเนี่ยนะมันถึงจะดัง
ใช่ทำไมอ่ะ
อย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรเราพูดอย่างนี้แหละ
ยังนั่งอยู่ ยังนั่งอยู่
ครับ สำหรับสีชมพู
ค่ะ
แน่รู้ตัว
อย่าเพิ่งข้ามใครบอก
<laughs> สีชมพู นะครับ
ดี อย่าเพิ่งต้องเริ่มตั้งแต่การแต่งก่อน
เป็นกรุ๊ปของคุณรัง
คุณพี่หลังนำทีมโอ้โหไม่น่าเลย
<laughs> คุณพี่รัง ที่ถูกสีเขียว steal พ่อไปนะครับกรุ๊ปนี้ <coughs> สำหรับกรุ๊ปนี้เนทว่าไงครับ
ค่ะ โอเคค่ะแต่การแต่งกลเขารวบคำได้ดีค่ะประหยัดการใช้งานของพื้นที่ก่อนการแต่งกลดีมากค่ะใช่คือรวบคำโอ้ยแมงอะไรเนี่ย นะคะ แล้วก็ ร้องเพลง
ร้องเพลงได้
คือเขาเป็นถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแฟนคลับของนักร้องที่ร้องเพลงดีก็ใช่เขาจะร้องเพลงดีตามนักร้อง
เออ
แต่ฟังก่อนว่าถึงคุณจะร้องเพี้ยนยังไงเราก็
ถือว่า ฟังเพราะ
ฟังเพราะเหมือนเดิม ขึ้นมาเลยบ้านของพี่ เพลงเดียวกันไหม
ไปทั้งจังหวะทั้งทำนอง กรุ๊ปนี้นะ
คนนั้นนำให้เท่าไหร่คนตามไม่
<laughs>
ไปจนจบ
ไม่สำหรับกรุ๊ปนี้ผมว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่แปลก
ใช่ แปลกไงคะเอาเพลง
ทุกคนคงคาดคิดไม่ถึง
ว่า
แต่ไบร์ทนี่คาดคิดถึง
ทำไมที่หลังเหรอ
เขาใช้หลักทำเป็นร้องเพี้ยน
อ๋อแล้วทำไม
ทำเป็นร้องเพี้ยนร้องคร่อมจังหวะ
อ๋อ
เพื่อสร้างความเฮฮาให้เรา
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
อ๋อโอเค
หรือมีแต่ผมคนเดียวที่คิดอย่างนั้น
<laughs> โอเคเดี๋ยวคิดเป็นเพื่อน ใช่
แปลกแปลกครับกลุ่มนี้แปลกดี
แปลกดีแปลกดี
เพลงสนุกสนุก
ใช่
สนุกครับผมเนื่องจากก็เอาเพลงที่
เราร้องใน
คุ้นหูกันดี
แล้วก็
ที่ถูกใจที่สุดในช่วงคอนเสิร์ตตอนนั้น
ร้องในคอน
ใช่ไหมใช่ไหม
ร้องในคอนคู่แล้วมีแต่งเนื้อใหม่ด้วยนิดนึง
มีแต่งเนื้อมีการขอลาย
ขอลงขอลาย ใครกล้าขอ น่าเลย
เนื้อเท่านั้นว่าอะไรนะ ขอลายอ่ะ ใครขอ
<laughs> คือไปเลย
อะไรขอลายก่อน
โอเคสักอย่างหนึ่ง
สักอย่าง
อืม ใช่ก็โอเค
ไม่หรอกจริงๆก็ต้อง ก็เพื่อนกันก็ขอก็ไม่แปลกเนาะ
อืมคนอื่น ไม่ก็ ไว้
ข้าม
อืม
สนุกดีครับสีชมพูสนุกดี
ค่ะ
ถือว่าใช้ได้ มัน นะ
อะไร
ไม่รู้โอเค สำหรับสีเหลือง
สีเหลืองอยู่ไหนเนาะอยู่นั่น
สีเหลือง กลอนของป้าอรุณ
ทำไมเหลืออยู่แค่นั้นน่ะ อ๋อเหลือตรงนี
สีเหลืองก้ลอนของป้าอรุณ
อ่า
นี่เราพูดอย่างนี้ได้ยินไหม
ได้ยินมีคนหูหนวกเลยไม่ได้ยินน่ะ
โอเค ตั้งแต่เปิดมาแล้วครับ
ค่ะ เปิดทับ
ผมว่ากลอนนี้ดูมีสาระที่สุด
ถูก แต่ว่ามาเสียจังหวะตรงที่
<laughs> กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีสาระที่สุดเลยเนื่องจากป้าอรุณก็เป็นคุณครูใช่ไหม
ใช่
ก็จะ
มาดเข้ม
หน้าเข้มมาก ลองมาจำตุ้มตำตำตุ้มเต ตำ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 เตตำตำเฮ้ยแต่มันดูแบบเก๋ มันแปลกจากกลุ่มอื่น กลุ่มนี้มีสองมูด มีสาระ
และ
และ
ไม่มีสาระ มีสองมูดมันปนกันอยู่เรากำลังลังเลอยู่เหมือนกันนะ
กลุ่มนี้แปลกอีกครั้งหนึ่งเนื่องจาก
อะไร
ระหว่างแสดง
กับ
เขาใช้กลยุทธ์
รุนแรงมากอันเนี้ย
ใช้แรงศิลปิน
ถูก หลอกลวงศิลปินให้ไปทำอะไรไม่รู้
มีการเดินมาขอขมา
ถ้าเขาเป็นท่าตอนแก่
นั่นแหละ มาเดินขอถึงเก้าอี้
ไม่ไปก็ไม่ได้
ถ้าเราไม่ไปก็ไม่ได้
เราเป็นคนขี้เกรงใจด้วย
ใช่
ว่าจะไม่ทำแล้วเชียว
คือ บังเอิญเราเป็นคนใจดีเกินไง
บอกแล้ว
ถือว่าเรียกเสียงหัวเราะได้เหมือนกัน นะครับผมก็ถือว่าสนุกเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่สนุกนะครับผมสำหรับสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
เลิศค่ะ
มีอะไรเสริมๆได้นะครับ คนสุดท้าย
ตะโกนไป ห่วยเดี๋ยวคนอื่นตื่นทุก
นะ กลุ่มสุดท้ายนะครับสีน้ำเงิน
น้ำเงิน
โอ้โหกลุ่มนี้
โหย ไหนไหนไหน
ตลกมาก
ไหนกลุ่มสีน้ำเงินอยู่ไหนคะอ๋ออยู่นี่นำทัพโดยพี่
น้องเนทน้องเนทคนนั้นน้องเนท
แน ท พี่แน ท
เล่นเป็นเนทไง
ก็ใช่ไง
เอาแล้วมาเถียงอะไร
ไม่ได้เถียง ก็แค่บอกว่าพี่แนทนำทัพ ง่าย
ผมชอบไบร์ทมากเลย พี่ไบร์ท อ้าวอยู่นี่ <laughs> ก็มองอยู่นะอยู่ไหนครับพี่ไบร์ท
น้องอะไรนะน้องไบร์ท
โอ้โหพี่ไบร์ท
ตอนชอบเขาสวดมนต์นะขอสวดให้ฟังอีกรอบ
เล่น <laughs> เล่นได้ไม่ใกล้เคียงตัวจริงเลย
ทำไมอ่ะ
เน็ตคิดว่าตัวจริงไบร์ทเป็นยังไง
เป็นยังไงหรอ
เน็ตคิดว่าไบร์ทจะมีบุคลิกแบบเป็นขโมยขนาดนั้นเหรอ
ก็ไม่รู้ ใครดูอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะไม่เห็น ก็ช่วงนั้นไม่เห็น
เราเข้าไปแบบเนียนๆถูกไหม เราก็เข้าไปนิ่งๆก็วาง แล้วก็เดิน <laughs>
อย่าว่าเลยไบร์ทไม่เท่าไหร่ เนทนี่สิ acting เยอะ
เฮ้ยกรุ๊ปนี้แบบ
จริงๆแล้ว
ถ้าใครเชื่อกรุ๊ปนี้นี่เราจะโกรธมากเขาเล่นไปราวๆ150
คูณไป
แต่เรื่องจริงเราแค่20
ไม่มีอะไร
ถ้าสวดมนต์ไว้นี่ผมข้องใจอ่ะ ทำไมสวดมนต์อย่างนั้น
เฮ้ยเพิ่งเขาจำผิดเป็นคนข้างๆไปเปล่าสวดมนต์อยู่
อะไรนะอะไรนะ
เพื่อนไบร์ทอ่ะ
สีแดงอะเหรอ
น่าใช่นะไม่น่าใช่ไหม
เออ ไบร์ทสวดมนต์ออกจะน่ารัก ไอ้เหี้ย
สวดให้ดูหน่อย
กลุ่มนี้ฮามากฮะฮามาก
ฮามากจริง
ถือว่าสนุกมากๆ
ด้วยความที่กล้าแสดงออก
กลุ่มหนึ่ง ครับ
เพราะเราไม่คิดว่าจะกล้า
กลุ่มนี้มากด้วยนักแสดง แต่ว่าน้องแคทน้องแคทอยู่ไหนน้องแคท
อะไร
น้องแคทปรับปรุงเสียงหน่อยนะครับ
อี เสียงเหมือนพี่ชายเอ้ยน้องชายพี่เลยอ่ะพี่แนทพี่แนท แหม่
<laughs> เขากำลังแตกหนุ่ม
เหรอแตกนานไปตั้งแต่ป.5 แล้ว
จริงเหรอ
นี่ป.ม.4 แล้วยังไม่หายแตกหนุ่มอยู่
จริงไหม
มันบ่นทุกวันเลยพ่อพ่อ แพ้แผลเสียไหม อย่างเงี้ย
<laughs>
เด็กก็เลยรู้ไปว่าเขาก็เลยว่าน้ำทีหลังพี่ก็เคยผ่านมาช่วงที่ใช้คอเนี่ยน้ำต้องใช้การกลั่นเสียงออกมาจากท้อง
ยังไง
สอนนับน้ำเวลานับจะขอพ่อ พ่อ
อ๋อพ่ออย่างนี้เหรอ
ขอรองเท้าหน่อย มันทำได้2 วิพ่อขอรองเท้าหน่อย
<laughs>
โอ๊ย
เออ
โอ๊ย
สงสารไหม ห้ามพูดว่าแหมไม่ดูตัวเอง
ก็จริง
ถือว่าสนุกมากนะครับผมทั้งหมด6กรุ๊ป
ค่ะ ใช่
ในวันนี้โอ้โหประทับใจทุกกรุ๊ปเลย
ค่ะ ใช่เพราะว่าส่วนมากจะเป็นฝ่ายเราที่ให้ท่านดูใช่ไหมคะวันนี้เรามาดูท่านแล้วนะคะถือว่า
ใช่
แฟนคลับพวกเราแต่ละคนเนี่ยโหมากด้วยความสามารถมาก
ครับผม
ถ้า AF11 มาไม่จำกัดอายุเชิญเลยนะคะ
<laughs>
เชิญทำในสิ่งที่ท่านรัก
คือจริงๆเราเพิ่งเห็นศักยภาพทุกคนวันนี้เนาะ
ถูก
คือเราเห็นแค่เบื้องหน้าไง
ก็บอกแล้ววันนี้มีแต่คนอายุ18
เห็นแค่เบื้องหน้าที่แบบว่ามีมาด
มีมหัศ
แบบ
อ๋อ
สวยอะไรอย่างเงี้ย
ไปแบบ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นด้านสวยๆ
แล้ววันนี้ล่ะ
<laughs>
วันนี้สวยขึ้น
วันนี้ยิ่งเห็นเฮ้ยพอเห็นแล้วแบบโอ้ยมันเหมือนสนิทขึ้น
วันนี้สวยขึ้น อ๋อ
เรารู้ขึ้นไง
ใช่
เรารู้ว่าใครเป็นยังไงเราจะได้รับมือถูก
ค่ะ รู้แล้วกลุ่ม <laughs> รู้แล้วกลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหน
รับมือถูกไหมคราวนี้
ลองกลุ่มขาวไว้ดีๆนะ
อะไรนะ
ลองกลุ่มขาวไว้ดีๆเลย
กลุ่มขาวเดี๋ยวกลุ่มขาวมีอะไรอ๋อเย็บจักร
เดี๋ยวเข็มทิ่ม
กลุ่มนี้ต้องระวังนะ เรารู้ท่าแท้ของเขานะ
ใช่
ต้องระวังนะ
หนักใจอ่ะ
หนักใจมากนะ
เพราะว่าทุกคนมีศักยภาพ
<laughs>
หนึ่งสองสาม
อะไร
ศักยภาพค่ะโอ้มีศักยภาพใช่
ถือว่าเก่งทุกคน
เราเอาไงดี
ก็อย่างที่รู้กันครับการแข่งขันย่อมมีแพ้ชนะ
ถูก
เรียกทั้ง6ทีมออกมาก่อนนะ เรียกทีมออกมาเลยนะ
ตัวแทนเหรอ
ขอตัวแทน
หัวหน้าทีม
หัวหน้า
ของ6ทีมค่ะ
ทั้ง6กลุ่มครับ
ทั้ง6กลุ่มเลยค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวด้านหน้าเลยครับ
มาเลย
ถามหน่อยใครใส่นกหวีดได้ไหมน้ำพริกกะปิ กินแล้ว เอาสิมาค่ะเชิญค่ะ พักก่อน พักก่อน โอเค เรายืนอยู่ข้างๆเลยค่ะออกมา เชิญค่ะ
ถือว่าทั้ง6คนนี้นะครับ เป็นหัวหน้า กลุ่ม ทั้ง6กลุ่มในวันนี้
ค่ะ
ที่มาสร้างความสุขให้พวกเรา
ค่ะ
ดีใจมากนะครับ ผมไม่อยากประกาศเลยจริงๆ
จริง
ต้องจับมือไหมจะเรียก3คนสุดท้าย
คุณเปอร์ครับ
ค่ะ
คุณว่า คุณอยากจะพูดอะไรกับพวกเขาเหล่านี้ไหมฮะ
ก็ผมก็ เช็ดฝั่งนู้นก็ได้ เจาะจงด้วยไม่รู้มีอะไรจะพูด
นักล่าฝันครับ
เป็นอะไรกันนี่ออกอากาศอยู่
ออกอากาศอยู่นะครับ
เราต้องประกาศแล้วอ่ะ
ครับผม ถือ
ฮะ
สำหรับใครจะประกาศฮะ
มีขนมนี่ด้วยนะ
โอ้ยขนมปี๊บตอนม.3เลย ตอนที่ประกวดอ่ะเพลงลูกทุ่งได้ขนมปี๊บด้วย
นะครับ อย่างว่านะฮะ มันต้องมีทีมแพ้ มีทีมชนะ
ค่ะ ยัง ดึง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 
ยาวไปนะ โอเค สำหรับการประกวดในค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ขอมอบรางวัล ให้ทั้ง6ทีมเลยครับ โอ้ย ไอ้แพ้ชนะนะฮะถือว่ามันเป็นการประกวดแต่อันนี้เรามา
เป็นการลูกโชว์แล้วกัน
อันนี้เรามาสร้างความสนุกด้วยกันใช่ไหม เห็นด้วยไหมครับ สีชมพูเห็นด้วยไหม ต้องพูดดังๆ
อะไร
<laughs> ทั้ง6ทีมนะถือว่าชนะใจพวกเรานะครับผม
นี่คือรางวัลชนะเลิศ
ก็ขอมอบรางวัลนี้ให้
อย่าเพิ่งอ่านชื่อรางวัลก่อน ครั้งหนึ่งในชีวิตเตือนความทรงจำหลักสูตรการสร้างพลังสามัคคีในองค์กร Synergy 28 September 28 2013
2013
จากอาจารย์สุริยาชินวัตรและทีมงานค่ะ ปรบมือค่ะ
โอ้ ขนมนี้ กินกันทั้งหมด70ชีวิตนะครับ เอาไปเป็นรางวัลเลย แหม
แสดงความดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับคืนนี้
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สนุกมากครับคืนนี้
ใช่ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเหรอ
ไม่ต้องบอกว่า ได้เตรียมนานไหมเตรียมงานนานไหมคะการแสดงไม่เลย
อยากรู้ว่าใครเตรียมนานสุด
เขาไม่ได้เตรียมงานกันแบบคือเขามีศักยภาพอยู่แล้วไง เนี่ย
ฮะ
เอาเหรอ ไปเดินเล่นเกม
อ๋อ
ความจริงอ่ะทีมเราอ่ะพี่อยากเล่นฉากง้องอนด้วยอ่ะแต่ตอนนั้นอ่ะแบบให้ไอ้แคทน่ะไอ้น้องปุ๊กลุกอะแกะอ่ะมันแกะไม่ทันมันยาวเพราะง้องอนกันตั้ง19 นาทีอ่ะ เราดูของจริงกันไหมคะ แม่ ขออีกสักทีดีไหมคะ ขอดูอีกรอบได้ไหมคะ
แต่มันต้องหาโซฟานะ
โซฟาค่ะโซฟาขอโซฟาให้น้อง
อะไร
ค่ะ
อ๋ออยากถ่ายรูปขอกล้องหนึ่งตัว
ถ่ายรูป หลายตัวก็ได้ตอนนี้ตั้งเต็มแล้ว
โอเคถ่ายเป็นสักขีพยานหน่อยสำหรับการเล่นเกมในวันนี้ กล้องนักเปิล เอาหนึ่ง เอาหนึ่งสอง
ทำท่าหน่อยทำท่าหน่อย
เย้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สนุกมากวันนี้
จริง